นะ
อื้อหือดูปากเลย
สงสัยบีบีอยากลองจับ
อ่ะหนูไม่กินเหรอลูก กินไหมอ่ะมันมีป้อนสิ
แต่ไม่ได้ พอแล้ว
น้องพี
เข้ามาไหม โอ้โห
มีให้ตัวใหญ่
แล้วคนนั้นล่ะ
นุ่นไม่สน
เอ้า
พี่กันเลย
อันนี้ กินไม่ได้ไม่กินเก็บนะ
อืมแต่กาแฟก็อร่อยก็รัก
ไม่อร่อยเพราะว่ามันมีแอลมอนด์ไง
อืม
ถั่วกรอบๆอะเนาะ
เนาะมันเข้ากันเนาะ
กินกับกาแฟดี
อ่ะเธอกินกาแฟ
นี่กินแก้วกันนะ
เมื่อกี้กาแฟเพิ่มความสวยนี่กินได้อีก
อืม
ร่างทอง
เขาเป็นกาแฟของใครนะคะ
อ่ะพี่ตุ๋ยว้าว coffee
จริงเหรอ
ชื่อว้าว
อร่อย
อร่อย
เออพูดเรื่องนี้ป่ะวะที่เธอโดนเป่าอ่ะพูดได้ไหม อยากเลยเนาะ
อ่ะถ้าจะคุยเป็นเรื่องตลกไม่เอา ไม่เอาเดี๋ยวเขาไปขายเดี๋ยวเขาไปซื้อเยอะเขาสงสารเพื่อน
ทำไมมันอ่อนแล้วอ่ะ
มันออกมานอกตู้เย็นนานเลยใช่ไหม
มันต้องใช้ช่องฟรี
แค่
อืม
เมื่อกี้มันอยู่ที่ไหนมา
มันตู้เย็นนี่แหละ
แต่ไม่ได้ฟรี
ต้องอันนี้นะของออยอร่อยจริงที่เองเธอต้องทำไม่แหละออย
พรุ่งนี้ไหม
จริงใส่ลุงบอกอร่อย
มะนาวมี
มะนาวมีเยอะเลย
ทำไม
ทำไมอ่ะ
เลมอน
มันต้องใช้มะนาว
อ้าวเหรอ
ใช้มะนาวด้วยผสม
ใส่ลุงก็บอกอร่อยเลย อร่อยมาก
ไอ้เนี่ยไอ้ เลมอนอ่ะ
เลมอน
เลมอนเปรี้ยวๆหน่อยดีมาก พี่กิน
ไก่ไก่ไก่
เอาสบายนะ
นะนะ
ซ่อมไข่เจนซ่อมไข่
เจมหนีแล้วถึงขั้นเดินหนี
อะไรอ่ะ
ป้าเอ็มตักอีกก้อนหนึ่งเจมเดินหนี
ร่างทองมันตัดอีกก้อนเลยเหรอ
ร่างทองของพี่
คุยแต่พรุ่งนี้มีคลิปอะไรลงตอนเที่ยง
พรุ่งนี้มีคลิปไปเยี่ยมคฤหาสน์พระราชวังของป้าปุ๊ก
พูดมาบ้านนี้จะไปไหม
เป็นบ้านที่แบบว่า
เศรษฐีนี
ย่านบางนา
เป็นบ้านของ
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
คนสวยสามคน
ได้ใช่ไหม
เป็นบ้านของคนสวยสามคนที่แบบว่า มีความเก่ง มีความปัง มีความเฮงเว้ย
นิดนึงกินนิดนึงเดี๋ยวพวกแกะให้ชิ้นนึง
นั่นแหละค่ะทำเก่งแบ่งป้าเอ็มไหม ไหนเรียกป้าเอ็มดิ
ได้ของป้าเอ็มเละ
ป้าเอ็ม เออป้าเอ็ม
เอาอีกไหมคะ
แล้วเขาไม่ได้ดู
รถป้าเอ็มเนี่ยรถป้าเอ็มถูกตำรวจจับน้องพี่อย่าไปโดน
ทำไมอ่ะ
เปล่าโดนไปจับ อย่าพูดถึงว่าเดี๋ยวตำรวจรู้
ไฟมันแบบ
อะไรว่าหัวเราะ
หัวเราะอะไรป้าเอ็มลูก
2 ทุ่มคืนนี้มีคลิปในบีมกวีแฟนเพจนะครับ น่ารักด้วย
2 ทุ่มมีคลิปทำอะไรอ่ะ
ไม่ทำอะไร ลูกมาขอของกินเนี่ยที่โต๊ะ
อ๋อ
เด็กนะเวลาแบบว่า ถ้ากินข้าวแล้วเขาไม่ค่อยชอบกินของตัวเอง แต่เขาเห็นผู้ใหญ่กินอะไรเขาชอบมาขอ
เขาถึงบอกว่าให้เด็กอะมานั่งกินข้าวกับพร้อมร่วมโต๊ะกับผู้ใหญ่ฉันเคยเห็นนะคุณหมอเขาบอกว่าเด็กมันจะอยากกินข้าว
ไม่เห็นเรากินอะไรก็อร่อย
เริ่มไหมล่ะพรุ่งนี้
เคยทำแล้ว นั่งกิบเลย
ไม่เห็นเอาเลย
เขาชอบมาขอกินตอนเห็นเรากินนะ
ข้าวไข่เจียว
ก็มาขอกินข้าวธรรมดาเลยแหละแต่ว่าอัญญาน่ารักเพราะว่าเขากินไปแล้วเขาก็เป่าไปด้วยเพราะว่าเขากลัวร้อนเขาก็เป่า
อ๋อ
นั่งดีๆ
นั่งดีๆสิลูก นั่งหลังแอนหลังตัวเจอ
อารมณ์
เปล่า
เป่าอะไร
เป่าอะไรอ่ะ
ลูกเธอก็กินเป่าอะไรคะเป่าเทียนเหรออร่อยเลยนะ
พี่ทีเขาชอบหวาน
น้องพี่หนูไม่ลองกินเหรอลูกพายบลูเบอร์รี่อ่ะ
พายบลูเบอร์รี่เหรอ
ใช่มันเกิดป้านุชนะ
มันเป็นพาย
นี่ไง
อร่อยนะ
พ่อป้า
บลูเบอร์รี่เป็นเม็ดเลย
พ่อป้อนเนี่ยพ่อ
ชิมก็ได้ชิม
ชิมนิดๆหน่อยละ
ชิมถ้าไม่อร่อย
อร่อยมากอร่อยมาก
คราวหน้าไม่ต้องกิน
โอ้ยเหยียบ
ชิมเถอะลูก
คำเดียวเล็กๆเล็กๆก็ได้น้องพี่เล็ก
น้องพีหายไปไหนเนี่ย
เขาล่องหนแล้วเขาเป็นมนุษย์ล่องหนนี่
เฉลยเลย
พี่พีอยู่ไหน พี่พีอยู่ไหน พี่พีอยู่ไหนลูก
อัญญาเห็นไหม
อัญญาเห็นพีไหม
อยู่ไหน
เห็นพี่พีไหม
พี่อยู่ไหน
พี่พีอยู่ไหน
พี่พีอ่ะ
เมา
พี่พี
น้องพี่อยู่ไหน
พี่พี
แล้วพี่ทีอ่ะ
แล้วพี่ทีอยู่ไหนพี่ที
พี่ทีอยู่ไหนครับ
พี่ที
นี่
ๆ นี่นี่
พี่ทีผู้ไม่สนใจใคร
ไปทีก็กินเลย
น้องเรียกพังตัวก่อน
พลางตัวพังตัว
พังตัวเลย
พังตัว
ลีลา
ลีลา
นะ
พี่เป็น
ลีลาเธอไม่รู้เรื่องหรอกว่าเธอไม่ได้ไป
แต่คนอย่างนั้นหนอนเลยนะ คนเยอะมากแล้วไอ้ตรงปลาโลมา
มันเป็นมันหยุดพอดี
พี่ฟ้าไปไหน พี่ฟ้ากลับบ้านครับ
อ๋อไม่ใช่
ไปบอกแล้ว
ไล่พี่ฟ้าออก
วันนั้นฉันเด็ดขาดไปแล้วฉันแต่งคงเสือไปเลย
บอกแล้วว่าอย่ารักผมตึง
ความผิด
ทำไมหนูโยนอย่างเงี้ยลูก เอาใหม่ส่งให้มามีใหม่
พรุ่งนี้ต้องเข้าผ่าตัดมั้งแน่
ไหมคะมามี
เอาตัวไหน
สิงนางเก็บไว้สิงโตเอา
หนูก็บอกเอาสิงโตก่อน
พี่ทีอยู่ไหน พี่ทีอยู่นู่นทุกคน
นั่งกินนางเล็ก
เดียว
เป็นคนไทยๆเป็นผู้ชายไทย
ขนมอะไรขนมฝรั่งไม่ชอบโค้งเค้กอะไรไม่กิน
ๆสาวๆในอนาคตดูไว้จดไว้ว่าเขาชอบอะไรบ้าง
กินอะไรกินนางเล็ด
เออ
บ้าบิ่นนางเล็ด
ขนมครก
ปลาตั้งโก
ขนมโกไข่เต่า
ไข่เต่า
ไข่เต่า
พี่ทีกินอะไรอะลูก
ไหนเลอะไหน
เลย
ใครบอกว่าวันป้ายเองเลย
โอ้โห เธอเขาบอกเขาอยากกินแล้วมันโถแล้วมันอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลใช่ไหมเราฉันก็โอเคเดี๋ยวฉันพาไปฉันบอกแม่ออยว่าเออเดี๋ยวฉันพาไปที่ร้านโถ ข้ามถนนไปถึงแล้วก็โถแต่ทีเป็นดีเลยนะโอ้ พอไปถึงฉันก็บอกมันมีแบบสั้นกับแบบยาวเขาบอกว่าเขาขอแบบยาวฉันก็บอกโอเคถ้างั้นก็ซื้ออย่างละสองสั้นสองยาวสองเนาะเพราะว่ามันก็เยอะแล้วเนาะ สั่งพอสั่งซื้อ10เสร็จปุ๊บเอ้ยไม่ใช่สั่งเอาสองสองนะคะ
อ่ะเราหยุดไลฟ์แค่นี้ดีไหมเนี่ย
ทำไมอะเกิดอะไรขึ้น
เอาเปล่าไม่มีอะไรขี้เกียจแล้ว
มีอะไรแล้ว dead air แล้ว
dead air
อ๋อโอเค
ขี้เกียจละ
บ๊ายบาย
ขี้เกียจถือละ
เดี๋ยวทะเลาะกับป้าปุ๊กแป๊บนึง
พรุ่งนี้อย่าลืมดูนะครับบีมอย Channel
นั่นแหละแล้วฉันก็บอกว่า
พรุ่งนี้มีคลิปใหม่ใน YouTube นะคะ เราไปบ้านป้าปุกงานทำบุญบ้านนะคะ แล้วก็2 ทุ่มวันนี้นะคะ ที่เพจพ่อพ่อบีมกวีนะคะ มีคลิปน่ารักของเด็กๆด้วยไปดูกันนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวไปหาพิธีนิดนึง
ตัว400ตัวแล้วนี้ไม่บอกอ่ะ
ฉันบอกว่า10ตัวมันเยอะ
ได้
ไม่ได้จะมาโกหกอะไร10ตัวเลยมาถึงหน้า
พิธีเอ้าทำไมเลียน้ำมีแล้วลูกกินดีๆสิ
ตัวมันเยอะไปเรากินไม่หมดหรอกลูกเอาไปก่อนเดี๋ยวต้องเหลือให้คนอื่น
แล้ว10ตัวเท่าไหร่
แปลงร่างหน้าร้านเลย
เนาะ
ให้เราติดก่อน
ไหนกอดพี่อีกทีสิอัญญาไหนกอดกอดพี่อีกทีสิ อัญญากอดกอดพี่อีกทีหนึ่งสิลูกอัญญาค่ะ อัญญา อัญญารักๆพี่ทีทำไงรักๆพี่ทีรักๆพี่ที รักๆรักๆพี่ที ชัก ไหนกอดพี่ทีอีกทีสิชัก ชัก โอ้พี่ทีน้องกอดหนูอะอัญญาเขากอดพี่ทีอะ ไหนอัญญากอดพี่พีด้วยสิลูกกอดพี่พีด้วย โอ้ย
แสดงเก่ง
ใช่ ไม่รู้นางเอกหรือนางร้าย
เธอเต้นไก่ก่อนเลยก่อนจากวันนี้
อ่ะก่อนจาก
ไก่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 
ทำไมพ่ออัญญากับไอ้วักกอดพี่น้องพี
เขารักหนูไง
ไม่ต้อง
เฮ้ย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 
ไปดูเลย ลงเขาว่ามันยาง
อัญญาไหนเต้นไก่ไก่ให้มีดูสิกุ๊กไก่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  ขอบคุณค่ะพี่พี
น้องเล่นแรปเตอร์ เสา เสา น้องพูดเสา
ครับ
น้องบอกว่ามีแรปเตอร์
<laughs> เสียงไดโนเสาร์ของไอวา
นี่ เดี๋ยวนี้น้องพูดเป็นแล้วนะ
ใช่
เขาดูทุกวันที่เราไปพูดกับพ่อกับมามีทุกวันเลย เราไปพูดกับ
กลัวอะไร
กับมามีทุกวันเลยเหรอเราก็เลยทำตามเหรอ
ใช่ โอ้ไม่ขึ้นดีกว่ามั้งลูกเดี๋ยวตกนะ เออ กุ๊กไก่สิกุ๊กไก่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  <laughs> โอ้ยไอ้อ้วนระวัง ฮะ ที่ไก่ทำไงเต้นไงไงไก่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  อาวา อะไรคะ ปีนปีน ไอวาคะ พี่นุชเขาทำเสียงตามพี่นุช ดูสิมันทำเลียนแบบเสียงผู้ใหญ่ กวนนะ ไหนทำกุ๊กไก่ให้มามีดูกันได้ไหมอ่ะกุ๊กไก่ได้ไหมอ่ะ ดูเก่งไหมล่ะ อุ๊ยอันไหนว่าทำกุ๊กไก่ให้มีหน่อยกุ๊กไก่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 แล้ว ทำได้ไหม กุ๊กไก่ได้ไหมคะ ฮะกุ๊กไก่
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ ไม่ทำเหรอ
จริงนะลูก ฝึกไงหรอจริงเลย เราสอนฝึกเอง เดินเดินเดินยังไงเดินยังไงก่อนเดินยังไงเดินยังไง
เดินอะไร
เดินเดินยังไงเดินยังไง เดินทักเดินทักเดินเดินหน้าเดิน เดินไม่ต้องเดินนี่เดินหน้าเดินนี่ ซ้ายขวาซ้าย
อ่ะทำไมมือมันดูไม่สัมพันธ์กันเหรอนะลูก
เหมือนหุ่นยนต์
โอ้ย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 
ไออันนี้จะเป็นตำรวจมอเตอร์ไซค์
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องขับแล้วลูกเก็บแล้ว อ้วนทำอะไร
อันนี้จะเป็นตำรวจมอไซค์
โอ๊ย เดี๋ยวทับเท้าทับเท้าอ้วนหนีเร็วโอ๊ยโอ๊ย
นี่จะเป็นตำรวจมอไซค์
มันตลกอะอ้วนมันตลกอะ อ้วนมันท่าทางตลกมากเลยอะ
มอไซค์เหมือนเสื้อนะพี่ไหม มามี มามี
น้องพีไฟมันสว่างไป
มอไซค์ไหม
อะไรนะครับ
แล้วพี่เหมือนมอไซค์ไหม
อ๋อเข้ากันลูก
แล้วน้องพี่อ่ะ แล้วพี่เหมือนไหม
เหมือนครับเหมือน
สีนี้กับสีนี้เหมือนชุดน้องพี่ไหม
เหมือนเลย ตอนนี้เล่นอะไรเนี่ย
พี่ขับเอามาติดแล้วก็คอย
แล้วนี่อะไรเอาหมากับไดโนเสาร์มาสู้กันเหรอลูก
มามีหมาจะสู้กับไดโนเสาร์ยังไง
นั่นน่ะสิ
หมาตัวเล็กแค่นี้เองถ้ากับไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากไม่ได้มัน
นั่นน่ะสิ
imagine
Imagine โอเคมีเข้าใจ
imagination ว่าหมามันตัวใหญ่เหรอ เฮ้ยมามีวิธี imagination ว่าหมามันตัวใหญ่
ครับ
มามีขาว หมาเคยเอาพิษคนไปโดนไดโนเสาร์แล้วไดโนเสาร์ไอแล้วไดโนเสาร์ตุยไปไหม
ไม่มั้ง
มามี หมากัดเราได้ไหม
บ๊ายบาย
มามีหมากัดเราได้ไหม
ได้
เพราะว่าอะไร
อ้าวก็มันป้องกันตัวไงลูก เป็นไร เป็นไร
ต้นเล็ก
นั่งดีๆ วุ่นวายไหมล่ะ ที่ทำอะไร น้องพี่หนูเดี๋ยวโดนเดี๋ยวก็โดนอีกรอบหนึ่งอะลูกนั่งดีๆโอ๊ยแต่ละฉัน
ไม่เจ็บมากว้า
พอแล้ว นั่งเรียบร้อยเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวโดนอีกรอบหนึ่งนะ ดูแล้วดูลูกสาว
น่ารักจังเลยมัน มีหมาตัวนี้มันน่ารัก เลย ใครเขาให้น้องพี่จับอ่ะ ทำไมเขาให้น้องพี่จับ
เขาเป็นตุ๊กตาลูก
ทำไมเหมือนของจริงเลยใช่ไหม เหมือนของจริงไหม
<laughs> เหมือนกันลูก
มันเหมือนของจริงไหม น้องชอบมากเลยเพราะว่าอะไร
เพราะมันตัวเล็กน่ารักไง ฮะ
ชอบของน่ารักเหรอ
ตุ๊กแกตรงไหน แล้วใครจะดูลูกอ่ะ ลูกเต็มเลย ข้างนอกหรือข้างใน
ข้างนอก เฮ้ยขนลุก
โอ้ย ต้องซื้อหวยแล้วแหละเงี้ย มาให้เห็นตัว
ทั้งไลฟ์แล้วเนี่ยหวยอ่ะ
ตัวเบิ่มเดี๋ยวขอมามีโฟกัสก่อน
มันจะอยู่
โอ้ยน้องพี่ แล้วมันมี
ไปจับเร็ว
กล้องคอก็ดี
จับได้เปล่า
ไม่เอาไม่เอาอย่าไปจับมันเดี๋ยวมันกัด
ตัวใหญ่มาก
ไม่ได้ไม่ถึงอ่ะไม่ได้ไม่ถึงขึ้นมาตรงนี้สิ
ช่วยช่วยพี่เจมส์ช่วย
วิธีดูมันตัวใหญ่แค่ไหน
อยู่เห็นปะ
ตัวใหญ่มาก
ตอนแรกมันก็ใหญ่แหละพอเจอน้องพี่ปุ๊บโคตรใหญ่เลย ตัวใหญ่มากเลย
เหมือนแขนเขาจะเกาะไม่ค่อยอยู่แล้วนะหัวมัน
โอ้ยยาก
เอาไปดูเหรอ
เอาไปใหญ่เหรอ
มันจะหนีไม่ออกไม่ออกไม่ออก
เดี๋ยวเราเรียกเขาเป็นตู่
มันอันตรายมันกัดแล้วมันจะไม่ปล่อยนะ
แอะ แอะ
เขาร้องเสียงไงเขาร้องเสียงไง
เมื่อกี้อัญญาตลกมากเลยเดี๋ยวเธอไปดูในไลฟ์นะ
ใหญ่มาก
บอกช้าๆลูกเดี๋ยวน้องหกล้ม
โอ้ยอ้วนกูเอ้ย
พาน้องมาดูโอ๊ยระวัง
อุ้ยอุ้ย
ไหนอัญญาเอาแอะ
เอออยากให้น้องดูมาก
มามาน้องดูเป็นเหรอ
อัญญางงว่าแบบดูอะไร
เจอไหมอัญญาเห็นไหม
เห็นเหรอ
อัญญาขึ้นไปดูอ้อแอสิลูก
เดี๋ยวไป
ระวังนะพี่
เอ้ยขนลุกอัญญาดูไหมคะแล้วอุ้มมา
นางไม่รู้ว่าเป็นอะไรนางไม่ยอมอุ้มนาง
ดูสิแม่
พรุ่งนี้ผัดกะเพราดีไหมเอาป้าเป็ด
โอ้โห
เสียงร้องยังไง
เห็นไหมคะตัวอะไรอ่ะ
ไหนวาเห็นไหม
ว่าเห็นไหมตัวอะไร
ตาดี
ผัดกะเพราเผ็ดตุ๊กแก
ตัวใหญ่มาก
ถลกหนังเอามาเล่นดีกว่าพรุ่งนี้
เราจับไปขาย
บ้านเลขที่คนขอบ้านเลขที่
ไม่ได้ที่ไม่ให้ไม่ให้พรุ่งนี้ฉันซื้อคนเดียว
โอ้ยหนวกหูลูก
ออนไลน์
แล้วไม่อยากเอาไปดูใกล้ๆ
อะไรนะ
แล้วมีกลัวหล่นนะแล้วพี่เข้าไปในรังไหม
ตัวใหญ่
ไหม
มันมี อยากออกไปข้างนอก
ไปสิไป
ไปด้วยได้ไหม
ไป
ไม่ได้กลัวไหมอ่ะ
มามีไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
39
แล้วจะเอาไปข้างนอกดู
เนี่ยดูตรงนี้ก็พอไหม ตรงนี้ไม่มีสัญญาณต้องเข้าบ้านก่อน
อะไร
อ๋ออันนี้ไปยืนทางนะให้นางยืนตรงนี้
หรือว่าที่นู่นอ่ะ ที่วัดสุทธเบิกเนาะน่าจะ
ไปต้องขึ้นนอนแล้วแหละ เพราะว่า2 ทุ่มแล้ว
ไปนี่ คลิปเดี๋ยวให้ดู
รู้ว่ามีแต่ไม่เคยเจอ เหมือนผีรู้ว่ามีแต่ไม่เคยเจอ
แล้วเดี๋ยวดูตอนเขาได้นี่นะ
อุ้ย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เป่าเป่า
เขาเป่า
เล่น
อะไรอ่ะ
ไปดูต่อในเพจดีกวีบ๊ายบายไปแล้ว
บ๊ายบายนะคะทุกคน ฝันดีค่ะ พี่ที say good night หน่อยสิลูก
Good night.